เฮ้ย นี่นี่คือแกนนี่เหรอวะเดี๋ยวก่อนใช่เหรอแกนนี่มันเป็นอย่างงี้เหรอมันโหดจังวะ <laughs> นี่โคตรโหดโอ้โหโคตรโหดเฮ้ยผมกลัวเลยว่ะดูจากหน้าปกแล้วผมกลัวเลยว่ะไหนกด play ดิเฮ้ยก็มีเพื่อนนี่หว่าใช่ไหมไหนอะแกนนี่ เอช พี เดี๋ยวก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ยเปิดมาถือปืนพกเลยอันนี้คืออะไรอะตัว E อะไรอะ อ๋อก็ตัว F ไหนให้มันรู้ๆไปอันนี้คืออะไร อ่ะ <laughs> เหยียบกับระเบิดอ๋ออะไรวะเกมคุณยายวางระเบิดด้วยเหรอในนี้คืออะไร เอ เค ไอ้โคตรโหด กดตัว F โคตรโหดบอกเลยโคตรโหดยายมันจะรอดไปได้ยังไงวะไหนดูดิเพื่อนเราหายไปไหนอะเดี๋ยวก่อนพี่เพื่อนผมหาย โอ๊ย เอาไปล่ะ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 อุ้ยอุ้ยยายกัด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 เอาเหรอเอาเหรอโอ้ย damage เพ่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  เดี๋ยวพี่พี่พี่อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง เข้าหัวเข้าหัวลากหัวเอาไหมล่ะยายวะไม่โดนไม่โดนจุกหลบเก็บเก็บการระเบิดเก็บ เอาเหรอเอาเหรอเอาปะล่ะเฮ้ยมันตีไกลจังวะยายตีไกลจังวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหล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 อนเฮ้ยวิ่งวิ่ง อุ้ย เอช พี จะหมดพี่เดี๋ยวก่อนเลือดเหลือสิบเก็บ เก็บเออโอ้เพิ่มทีละยี่สิบเอาปะล่ะ โอ้ กดติดก็เก็บดิพี่เอาปะล่ะเอาปะล่ะแล้วเมื่อไหร่ยายโอ้ เอช พี เหลือสามร้อยละยายมันอ่อนละโอ้โหแก่ป่านนี้ละยังมีแรงอยู่วะเข้าหัวปะล่ะเข้าเข้าหัวปะล่ะ โอ้ยตาย เอาเปิดประตูเพื่อออกเดี๋ยวก่อนพี่ เฮ้ยง่ายนี่หว่าเกมอะไรวะนี่เลเวลสองอย่าบอกนะมียายสองตัวไหนวะโอเคถ้าพร้อมให้เราลงล่างสินะไหนดูดิ เอ เค มันจะพลาดได้ยังไงวะมามา พร้อมเลยเดี๋ยวผมไปเก็บไอ้ฟ้าๆก่อนรู้สึกมันจะเป็นกับระเบิดใช่ปะโดนบอกเลยยายโดนเฮ้ย ซี โฟร์ กดผิดยายผมกดผิดโทษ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 เผลอกด E ซะได้เฮ้ยมันเปิดพวกนี้ได้ปะไม่ได้โอ้ย ซี โฟร์ อีกอะเอาเอาต้องจัดต้องจัดไหนไหน โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยซามูไรโคตรโหด <laughs> แล้วยายมันวางระเบิดเต็มเลยว่ะเอาไงดีวะเนี่ยอยู่นี่บ้าจ้าเอ๋ เฮ้ยโอ้โหเอาเลี้ยวเอาเลี้ยวยายมันต้องโดนวันนี้แหละวะได้เวลาล้างแค้นคุณปู่ไหนว่ายายอยู่ไหนวะข้างบนเหรอเอาปะล่ะจิ๊กโจ๊กโจ๊กโจ๊กเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เดอะจุกเดอะเจี๊ยกเดอะเจี๊ยกซัมมอนอุ้ยกลางโล่เอาเอาปะล่ะยายเอากลางโล่เอาเออมาดิมาดิวะระเบิด ซีโฟ มันวะเฮ้ยโอ้ยง่ายเลยทีนี้ เอ้ยทีละห้าร้อยเองเหรออุ้ยเฮ้ยยายยายยายดักยายดักยายดักอะ เออเฮ้ยเก็บเลือดก่อน ยายอย่าพึ่งดิ ยายอย่าพึ่งดิ เฮ้ยระเบิดยายลองระเบิด อ่ะผมว่ายุคกลางไม่เหมาะว่ะทุกคน ไม่ได้ละผมพอกันทีกับไอ้ยุคกลาง มันต้องมีปืนอะไรเจ๋งๆบ้างเหรอวะนอกจากไอ้เนี่ยอย่างเช่น อาร์ พี จี อย่างเงี้ยมันต้องมีบ้างเหรอวะ พี่ผมกดผิด กดผิดอีกแล้วกดผิดผมไม่เล่นแล้วนะไอไอคาตานะไอดาบอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่คาตานะยังไม่ได้ลองเลยฮะ อยู่นี่ใช่ปะ มามามาผมบอกเลยมาผมบอกเลยมา วางระเบิดวางระเบิดต้องต้องโดนบ้างแหละวะโอ้ยตีแรงยายตีแรงเก็บเลือดเก็บ มันเหยียบระเบิดตัวเองตายปะวะเดี๋ยวก่อนมันได้เหรอไม่ไม่ได้ไม่ตายไม่ตายยายมายายยายมายายมาผมบอกเลยยายมา เออ stun stun วิ่ง มันวิ่งวิ่งช้าจังวะไม่โดนไม่โดนยายไม่เก่งพอผมจุกยายเป็นผมจุกยายเป็นผมจุกจุกจุกเป็นเจนปูกจุกเป็น กดเก็บเก็บเก็บ เก็บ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  ไหนดูดิโอ้ยโอ้ยมันตีไกลจังวะยายตีไกลจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายตีไกลไปละยายตีไกลไปละโอ้เลือดเป็นพันเลยวะเดี๋ยวก่อนโอ้ยเจ็บเจ็บจี๊ดเจ็บจัดจัดว่าเจ็บมามาล่างต่อเลยมาไม่ไหวละพิธีซามูไรมาดิ มา เอาเหรอเอาเหรอ โหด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 อุ้ยยายโหดนี่วะเก็บเลือดก่อนเลือดก่อนเลือดเลือดเลือดโอเค เอาเบล่าเอาเบล่าเออโดนไปดิ โดนบ้างเลยวะอะไรตีไม่โดนตีไม่โดน เอาเอาเฮ้ยยาย มันวิ่งไม่ได้วะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว้า ยายเพิ่งยาย เอ้ยเอา ฮะ เอาหายเอายายหายเล่นเกมใน y แปด แล้วรู้สึกน้ำลายจะยืดว่ะน้ำลายค่อนข้างจะยืดเลยได้เวลาไปเลเวลสามต่อโอเคผมรู้แล้วผมต้องสับของไปเรื่อยๆปืนพกหมดให้ไปเก็บที่นู่นให้ไปเก็บ เอ เค ต่อ เอ เค กระสุนหมดให้ไป ไปนู่นต่อไปไหนวะ กดผิดอีกแก เอ เค กระสุนหมดก็ไปนู่นต่อไปเอาคาตานะ กด G ทำมะเขืออะไรวะโอเคตัว G คือปลา ปาปิก้ามั้งระเบิด ซี โฟร์ กดผิดอีกแล้วนะกดผิดอีกแล้วนะยายอยู่ไหนวะอยู่ข้างบนบ้าหรือว่าอยู่นี่นี่ครับเข้าไม่ได้ ยายอยู่ข้างบนแน่เลยไหนดูดิ ยายไม่บอกเลยนะยายยายไม่บอกเลยนะครับยายนะครับ เอาเอาเอาโอ้ยายตีโคตรไกลเดี๋ยวยายเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย ยายเฮ้ยยายตีโคตรไกลลูฟี่ปะเนี่ยเดี๋ยวยายอย่าพึ่งยายอย่าพึ่ง ยายดักเกิดยายดักเกิดเพี้ยวเพี้ยวเพี้ยวโอ้ยเกมอะไรวะโคตรปัญญาอ่อนเลยพี่เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิยายตีโคตรไก่ตีไก่เป็นกิโลเลยนี่หว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างวะโอ้ยมือแล้วเนี่ย โอ้ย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  ปืนอะไรวะปืนอะไรวะโคตรรัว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  อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจี๊สเจ็บจี๊สสปีดสโปสเจ็บจี๊สสปีดโปสมันเอาแล้วไอ้ยายไอ้ยายไอ้โอ้ยโอ้ยไอ้นี่มันโหดจัด ยาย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  โอ้โห วิ่ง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  โอ้ยอ๋อสมองจะไหลแล้วเราจะไปวางระเบิดตรงนู้นทีเดียวเลยทีเดียวสามลูกสองลูกสามลูกเลยมามา โอเคอุ้ยระเบิดตรงนี้ก็มีเหรอ โอเคมา มาละมาละมาละ อะไรไม่เอาไม่มันต้องจบหรอวะตอนนี้มันต้องจบหรอวะก่อนที่สมองมันจะไหลมันจะรั่วไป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 เกมไวเกมไวเกมไว ไหนข้างบนใช่ มามาเอ้ย เลือดมันลดบ้างปะวะเนี่ยเออเอาดิ เอาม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 าโอ้โหยายก็รอให้มันระเบิดก่อนดิหรือว่าเราต้องสกัดกั้นสกัดอนาคตสกัดอนาคต เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยายตีโคตรไกลเลยยายตีโคตรไกลเลยต้องจริงจังว่ะจริงจังไม่จริงโจ้สั่งโกโก้ได้โอวัลตินโอวัลตินเอาเปล่ายายเอาปะล่ะช่องแคบช่องแคบปะล่ะมาดิมาดิจุกจุกเกียกเกียกเกียกจุกพี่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  ยายดักตียายดักตีเอาเหรอเอาเหรอโอเคมา stun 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 ขึ้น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 พี่ผมจะขึ้นผมจะขึ้นอ๋อกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดคาตานะอยู่ไหนวะข้างล่าง หมาหมา เอาปะล่ะโอ้เจ็บ โอ้ย เอาเหรอกระบองจะสู้คาตานะได้หรือวะ มาดิวะมาดิมาดิอู้ยายเจ็บนี่หว่ายายโคตรโหดยายโหดกระโดดยิงอย่าให้ยายมีปืนบอกเลยอย่าให้ยายมีปืนยายมีแล้ว หลานจะหนาวหลานจะหนาวโอ้ย step จุกโอ้ย step จุกโอ้ยจุกจุก อยู่ๆยายก็อยากเป็นไมเคิลแจ็คสันไปพี่จบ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 โอ้ยผมโอเคผมรู้สูตรผมรู้สูตรไหนคาตานะรู้สูตรก่อนอื่นเราเก็บระเบิดก่อน โอเค เก็บระเบิดก่อน ไปยาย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 เดี๋ยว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 มาจากไหนวะคาตานะอยู่ไหนออกมา เออมันต้องนี้ เออ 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 รู้สูตรรู้สูตรรู้สูตร พอพอพอโอ้มีเรื่องหมื่นหนึ่งเลยเหรอโอ้โหยายตีไกลนี่วะ <laughs> ทั้งวันยังได้ผมบอกเลยทั้งวันยังได้ผมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อ๋ออ๋อสามสามสาม ว้า อันนี้ปืนโหดปะเนี่ย กดผิดอีกแล้วมีปืนปะอะไรของขวัญ ของขวัญอะไรวะอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งวะอาบีเจมอยู่ไหน ไหนบ้านไหน บ้านนี้ มา โอ้โหเรื่องไม่ลดเลยตีโคตรไกล เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเกิดอะไรขึ้นอุ้ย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 โหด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  โอ้ยเดี๋ยวเราไปเหยียบกับระเบิดตัวเองดีกว่าวะยายยายยาย เออเออทำได้ปะล่ะยายทำได้ปะล่ะแก่แล้วเนี่ยทำไม่ได้หรอกหลบดิ ดูทรงแล้วต้องเปลี่ยนเกมเริ่มไม่ใช่ละมันเชื่อไม่ใช่ละ